เอียงวะ เอียงวะ อย่าหาทำ เอียงวะ
มาตรงนี้ค่ะ หัวกะทิของครูต้องหยอด มาผัดก่อน ค่ะใส่น้ำมันนิดหน่อยผัดให้แกงพริกแกงมันแตกมันแดงค่ะ และมันจะสีสวยลอยมันแดง ถ้าเราไม่ผัดก่อน มันจะแดงไม่ค่อยสวยเนี่ยมีสองกลุ่มคือก็ทำ กลุ่มหนึ่งแดงกลุ่มหนึ่งไม่แดง เกษตร
อันนี้ต้องค่อยๆใส่เหรอคะอาจารย์
ค่ะใช่ค่ะ
ผมไม่ใส่ทีเดียวเลยใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ใส่ทีเดียว
ต้องการให้มันแตกมันค่ะ
ค่อยๆใส่
ไม่ทันค่ะ หันมาหันไปก็เลยได้อัปเดต เราก็เลยไป ไปเรื่อยๆ